สวัสดีครับเหตุการณ์ในพม่าตอนนี้นะครับแม้ว่าทหารพม่าเนี่ยจะใช้วิธีการสลายการชุมนุมด้วยวิธีรุนแรงซึ่งก็มีผู้ชุมนุมชาวบ้านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า700คนนะครับซึ่งคาดว่าตัวเลขจริงๆอาจจะสูงกว่านี้แต่ก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนนี่กลัวยังมีการเรียกร้องต่อไปภายใต้แคมเปญ CDM นะครับหรือว่า Civil Disobedience Movement ก็คือขบวนการอารยะขัดขืนนั่นเองซึ่งบางครั้งก็ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับอารยะขัดขืนก็คือการไม่เชื่อฟังการขัดขืนการฝืนสิ่งที่รัฐออกคำสั่งสั่งอะไรก็ไม่ทำตามนะครับเช่นห้ามชุมนุมแต่ต้องไม่ใช้วิธีความรุนแรงนะครับนั่นคืออารยะขัดขืนส่วนรัฐก็จะมีกลไกทางกฎหมายจับผู้ฝ่าฝืนนะครับซึ่งก็ทำได้ยากลำบากมากถ้าผู้ชุมนุมนี่มีเยอะนำมาซึ่งการเจรจาหาทางออกนั่นคือแนวทางการต่อสู้แบบ CDM นะครับ ซึ่งจะเป็นต้องอาศัยกฎหมายกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมแต่ว่าสำหรับพม่าแล้วนะครับหรือว่าประเทศโลกที่3เนี่ยที่กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวหรือว่าอำนาจนิติบัญญัติถูกครอบงำแล้วนะครับยากมากที่การต่อสู้แบบอารยะขัดขืนจะประสบความสำเร็จ RPG ปืนคกสไนเปอร์ไรเฟิลหนังสติ๊กนั่นคือสิ่งที่ทหารพม่านี่มอบให้กับผู้ชุมนุมนะครับจนมีผู้เสียชีวิตที่มากมายซึ่งพม่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าคุ้นชินกับการใช้กำลังมาทั้งชีวิต ส่วนทางด้านกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็มีการปะทะกับพม่านี่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกองทัพเอกราชคชินสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกองทัพอารักันกองทัพตะอางกองทัพโกก้างกองทัพโกกิอันนี้หลายคนลุ้นอยู่ว่าสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า rcss/ssa ของเจ้ายอดศึกหายไปไหนนะครับอันนี้ต้องเข้าใจว่ากองทัพของเจ้ายอดศึกอยู่ในที่เฉพาะค่อนข้างไกลอาจจะมีพื้นที่เคลื่อนไหวบ้างก็จะไปปะทะกับรัฐฉานเหนือเท่านั้นนะครับส่วนโอกาสที่กองทัพเจ้ายอดศึกจะปะทะตรงๆกับพม่านี่มีน้อยมากเพราะว่าพม่าอยู่ในเมืองอย่างมันทะเลแล้วก็เชียงตุงนะครับและกองทัพเจ้ายอดศึกจะเข้าถึงเชียงตุงได้แทบไม่มีเพราะว่ามีกองทัพว้าบล็อกไว้จึงไม่มีข่าวว่ากองทัพเจ้ายอดศึกนี่ปะทะกับพม่านะครับแต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวว่าทหารพม่านี่ปะทะกับไตแดงหรือว่า SNA SNA ก็มาจากชานี่ Nationality Army ชานี่ก็คือคนไตนะครับแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยใหญ่มากนักงานนี้พม่าเสียชีวิตไปหนึ่งนายการปะทะกันเกิดขึ้นในภูมิภาคสกายนอกจากพม่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับก็ยังบาดเจ็บอีก7นายด้วยกันอันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ชนกลุ่มน้อยปะทะกับทหารพม่าพม่าพยายามส่งกำลังเข้าไปชิดกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นี้มากขึ้นแน่นอนว่าโอกาสปะทะก็มีมากขึ้นเช่นกันนะครับ ในพม่าก็มีกลุ่มชาติพันธุ์นี้มากมายนะครับ คราวนี้มาเจอกับ SNA หรือว่า Shanni Nationalities Army งานนี้ต้องอุทานอีกครั้งว่ามาแต่ไสอีก ชานี่หรือว่าไตแดงเป็นชาติพันธุ์ไตนะครับ เดิมอยู่ที่บริเวณ 12 ปันนา ปัจจุบันก็อยู่ในมณฑลยูนนานของจีน แต่ก่อนก็ยังไม่เป็นของจีน ไม่เป็นของเวียดนาม แล้วก็ไม่เป็นของลาวนะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของชนชาติไต ไตแดงอพยพมาทางตะวันตกอยู่ในรัฐคชินจนถึงรัฐอรุณาจันทร์ของอินเดีย แล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานกระจายปนกับคนพื้นเมืองอื่นๆนะครับ ปัจจุบันไตแดงอยู่ในพม่าประมาณ 160,000 คน ซึ่งก็ไม่น้อยนะครับ ถ้ารวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ย ไตแดงในพม่ามีประมาณ 300,000 คนกระจายอยู่ในภูมิภาคสกายและก็รัฐคชิน ไตแดงก็มีความต้องการปกครองตนเองนะครับ เหมือนกับชาติพันธุ์อื่นๆ การตั้งกองกำลังคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ กองกำลังของไตแดงหรือว่า SNA ก่อตั้งขึ้นในปี 2559 นะครับ โดยแยกตัวออกมาจากกองทัพเอกราชคชินหรือว่า KIA SNA มีกำลังพลประมาณมากกว่า 1,000 คน ถือว่าเป็นกองกำลังขนาดเล็กนะครับ ไตแดงพยายามรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้พื้นที่ของตนเองนะครับ เป็นรัฐขึ้นมาใหม่ หมายความว่าจะตั้งรัฐไตแดงขึ้นมาในพม่านะครับ การเรียกร้องเฉยๆไม่ได้ผลแน่นอนนะครับ จึงมีการตั้งกองกำลังขึ้นมาเหมือนกับหลายๆกลุ่ม ไตแดงก็มีองค์กรหรือว่าพรรคการเมืองเหมือนกันนะครับ ก็คือ TNDP ก็มาจากไตเล่ง Nationalities Development Party ซึ่งก็ได้เข้ามาอยู่ในสภาด้วย แล้วก็มีการเรียกร้องให้ตั้งรัฐใหม่นะครับ พื้นที่ที่ต้องการบางส่วนอยู่ในภูมิภาคสกายบางส่วนอยู่ในรัฐคชินหมายความว่าพื้นที่ทับซ้อนกันนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยาก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ส่วนมากอยู่ในรัฐฉานนะครับ จนปะโอกับว้าเนี่ยเรียกร้องให้กลุ่มต่างๆ มารวมตัวกันเป็นเขตแดนของรัฐฉาน ซึ่งมันก็จะมาอีรุงตุงนางอยู่ในรัฐฉานปัญหาก็ไม่จบเลยครับ ถ้าพม่าถอนตัวจากรัฐฉานเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดว่าจะเป็นอย่างไร กลุ่มต่างๆจะคุยกันได้ไหม ซึ่งมันก็ยากมากนะครับ กลุ่มใหญ่ในรัฐฉานก็คือว้ารัฐฉานใต้ เมืองลา รัฐฉานเหนือ ปะโอ ปะลอง โกกั้ง อันนี้แค่คิดก็ปวดหัวแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไตแดงแรงฤทธิ์แล้วครับ SNA สอยพม่าไปแล้ว เจ็บเล็กๆ แต่ก็เจ็บสำหรับพม่านะครับ แม้ว่าวันนี้ไตแดงจะมีกำลังไม่มากนัก แต่ด้วยประชากรกองทัพไตแดงโตขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ